ສະບາຍດີ LT Vision ลาว-จีน ร่วมเปิดโครงการขุดค้นแร่คาร์นัลไลต์ เมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาครับ มีพิธีเปิดโครงการขุดค้นแร่คาร์นัลไลต์ 4 ล้านตันต่อปี และแปรรูปเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์ 500,000 ตันต่อปี ของบริษัทซิโนลาวโพแทสไมนิ่งโซล โอกาสดังกล่าวรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ของ สปป.ลาว ได้เปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวมีการศึกษาโครงการนานพอสมควรครับ และก็ถูกกำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนางานด้านแปรรูปบ่อแร่จากปัจจุบันจนถึงปี 2568 โครงการนี้ใช้เทคนิคที่ทันสมัย ใช้ทุนการก่อสร้างมหาศาล การพัฒนาด้านพลังงานและบ่อแร่เป็นเป้าหมายที่สำคัญ เป็นพื้นฐานการสร้างรายรับเข้างบประมาณให้กับประเทศ ทั้งยังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของ สปป.ลาว โครงการดังกล่าวผ่านความท้าทายหลายอย่างครับ และมีการปรับปรุงแก้ไขมาตลอด โดยเฉพาะด้านเทคนิคการรักษาสิ่งแวดล้อม จนในที่สุดก็สามารถประสบความสำเร็จ และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจของลาวในอนาคต แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี.